สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่าน โอ้แดด ตะวันส่องตาพี่น้องมัน บ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้ว อ้าว วันนี้ไม่ได้ มีอะไรมานำเสนอพี่น้อง แค่มากินส้มกินมะม่วงกินมะม่วงพี่น้อง นี่ก็เอิ้นมะม่วงเบา ผมผ่ามาเรียบร้อย มีกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูก อันนี้ มะม่วงไม่เบาลูกโตอยู่ น่าจะไม่ใช่มะม่วงเบาพี่น้องแต่ไม่ไม่รู้มะม่วงอะไรมะม่วงเปรี้ยวเนี่ย เดี๋ยวจะมาคลุกอันนี้จะมากินกับ กะปิ กะปิเนี่ยกะปิทำเองนะพี่น้อง ทำจากลูกกุ้งปีที่แล้วเนี่ยอย่างหอมเลยพี่น้องทำเองทำเอง ทำเสร็จก็ซื้อกระปุกมาอัดไว้ เดี๋ยวมาปรุงกันพี่น้อง แต่ผมจะเอาข้าวเหนียวมา ลองท้องด้วยไม่งั้นไม่ไหวปวดท้อง เอา ใส่ชูรสไปนิดหน่อยพี่น้อง พอ สองช้อนสองบวงพี่น้อง ไม่ต้องใส่หลายชูรส ใส่หลายมันแสบหลายนะพี่น้องแดดส่องตาเนาะโอ้ย อุ้ย หกครับพี่น้องเอ้ย ตามด้วยน้ำปลาร้า เอาพอ หกใส่ พริกพริก พริกผงพริกผงพริกป่น พอพี่น้อง ใส่หลายได้กินไม่ได้เพราะว่าผมเอา ลูกโดดมาแกมอยู่พี่น้อง อู้เป็นตัวแซ่บตัว บ่ต้องยี่อย่างมากมายพี่น้องโอ้ยน้ำปลาร้าต้มอย่างดี ผมกินน้ำปลาร้าสุกเด้อพี่น้อง กินได้ทุกยี่ห้อทุกรส แต่ที่กินอยู่ซุมื้อของพี่ไม้ บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้อง ถ้าพี่ไม้ได้ยินก็ ยินดีเด้อพี่พี่ไม้ยินดีโฆษณาให้ โอ้ยพี่น้อง อืม มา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 พี่น้องมามามา ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ผมเด้อพี่น้อง มามามา มากินกับตามา หลานสาวหลานสาวมา มานี่มานี่มานั่งนั่งนี่นั่งนี่ เออหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อน นาน หลานสาวหลานสาว น้องปริมน้องปริมกินไหมกินกับตาไหม กินไหม ตาใส่พริกไปแล้วอ่ะ วันมานี่ลูกมานี่มานี่เอามาหวัดดีจ้าก่อนมาหวัดดีจ้าก่อนมาหวัดดีจ้ากล้องก่อนเร็วๆอ่ะหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า นี่น้องปิ๊งนี่น้องปิมพี่สาวกับน้องสาวหลานสาวพี่น้อง กินไม่ได้ลูกอันนี้ตาใส่พริกแล้ว ใส่พริกเผ็ดเผ็ดเผ็ด ไปไปให้แม่ทำให้ใหม่นะลูกนะไป ตาใส่พริกแล้วคนเก่ง หนูมาช้าไงตาก็เลยใส่พริกก่อน อันนี้กะปิกะปิ ไปหาพี่ปิมไปลูกไปไป อ่าตาให้ชิกหน่อย ไปไปหาพี่ปิมนะคะ ไป จิ้มได้ไหมเอาจิ้มจิ้ม เอาจิ้ม ไม่ถือไม่ถือลูกจิ้ม เออ ไปไปหาพี่ปิมเอาพี่ปิมเอาไหมลูก จิ้มไหม ไปพาพาน้องไปด้วยอ่ะจิ้ม ไปไปไปกับพี่ปิมนั่นไปลูกไป มามาตาจิ้มให้มา ตาจิ้มให้ อ่ะไป ไป ไปหาพี่ปิมไปลูกไปไปไป หลานสาวหลานสาวพี่น้องหลานสาว พี่ปิมเอาน้องด้วยน้องไปแล้วพี่ปิม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปหาพี่ปิมสิคนเจ๋ง พี่ปิมมาน้องด้วยลูก เนี่ยเต็มมือน้องแล้วเอาน้องไปเลยพี่ปิมเร็วเร็วเร็ว อืม แซ่บ อืม น้องตากแดดพี่ปิมเอาน้องไปลูก พี่ปิมเอาน้องไปเร็ว เออ เอาน้องไปด้วยน้องกำลังมาหา อืมจิตจัดพี่น้องเอ้ย อืม วันนี้ต้องกินกับกะปิน้องเนี่ย อืม ลูกโดดใส่น้ำ อืม ห้องทองห้องทองพี่น้อง เว้ย เดี๋ยวนี้แสบแสบท้องคำว่าห้อง ครับขนาดพี่น้องเอ้ย ปวดขนาด มาเด้อมาเด้อกินบักสมน้ำกันพี่น้อง อืม แล้วมันคักพี่น้อง เบิดเลย อืม อะไรลูก ฮะ น้องล้ม แล้วแม่อยู่ไหน เอานี่ไหม น้องอยู่ไหน เหรอ จิ้มไหม มาจิ้มกับตาไหม มานั่งนี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ จิ้มเนี่ย น้องจิ้มแล้วกินเลยลูก จิ้มเลยนะ เอาไปให้น้องเหรอ น้องทำหล่นเหรอ ไปให้น้องนะคะ น้องทำร่วงพี่น้อง น้องเพื่อนไปเห็นหล่นเพื่อนเลยมามาขอตาไปให้น้อง กำลังหัดเล่า กำลังจับใจความเบ้าปีนหน้าปีนหลังพี่น้อง เล็กน้อย กำลังจำ โอ้ย คักแต่ว่าพี่น้องนะ ซื้อเขาเจ้ามาดิพี่น้องจักเขาเจ้าไปเอามาใส่รถ เอาคำเนี่ยแหกหมาดิพี่น้อง โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้อง <coughs> จะคำหมดเลยพี่น้อง บ่ไหวหรอก โอ้ น้ำปลาร้านัวขนาดพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องพอแล้ว กินหลายบ่ค่อยได้เด้อพี่น้อง <coughs> ผู้กินได้ก็ได้กินบ่ได้ก็ เอาพอหอมปากหอมคอเลยพี่น้อง บางทีผมก็บ่ค่อยกินส้มเท่าใดกินได้นิดๆหน่อยๆพี่น้อง เนื้อเผ็ดพี่น้องขออนุญาตนำจากข้ามกัน แดดกันไรพี่น้องแดดประมาณบ่ายสามบ่ายสี่พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก็พี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปใหม่คลิปต่อๆไป ว่าผมสินำหยังมาเสนอ มื้อนี้ก็แค่ มากินส้มให้พี่น้องเบิ่งเรื่องมะม่วงเบากับมะม่วง เปรี้ยวนี่แหละจักยี่ห้อหยังผมบ่รู้จักบ่รู้จักซื้อพี่น้องซื้อเขาเจ้ามา เอาสำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนพี่น้อง ก่อนจากลาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมในเด้อพี่น้อง สำคัญก็อย่าลืมกด ไอ้อิหยังก็เกิดกดกระดิ่งเออกดกระดิ่งแล้วฝากดูโฆษณานำเด้อพี่น้อง คำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่เรียบร้อยก็ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ